สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกนะคะ กับวิชา Grammar โดยคุณครูฤทัศน์อิสระสู้นะคะ เป็นไงคะเด็กๆ เรียนกับ Kru Lee ก็มาหลายคลิปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง ก็ตั้งใจเรียนนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆเปิดเทอมแล้วเราคงจะได้เจอกัน เอาละค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เรียนเรื่องอะไร พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง preposition นะคะ preposition ค่ะ P R E P O S I T I O N preposition ใครตอบได้บ้างคะว่า preposition แปลว่าอะไร ไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูค่ะว่า preposition คืออะไร คุณครูมั่นใจว่าเด็กๆ น่าจะรู้จักนะคะ แต่ว่าอาจจะลืมชื่อเรียกไปแล้วว่ามันเรียกชื่อว่าอะไรนะคะ มาค่ะ มาดูกันค่ะว่า preposition นะคะคือคำบุพบทค่ะ ถ้าแปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยนะคะคำว่า preposition แปลว่าคำบุพบทค่ะคำบุพบทก็มีหน้าที่ใช้เชื่อมระหว่างคำนามกับคำนามนะคะ หรือว่าคำสรรพนาม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่ามันมี preposition แบบไหน หรือว่า preposition ใช้ยังไงนะคะ เรามาเรียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูนะคะ อันแรกค่ะ preposition of time เห็นคำว่า time T I M E time แปลว่า เวลา ถูกต้องนะคะ ก็จะแสดงว่า preposition นี้ก็คือคำบุพบทที่ใช้เกี่ยวกับเวลานั่นเอง แล้วมันเป็นเวลาแบบไหนล่ะคะ เราลองมาดูกันนะคะ เป็นคำบุพบทนะคะที่ใช้กับเวลานะคะ ต่อไปค่ะ เป็น preposition of place P L A C E place place แปลว่าอะไรคะ แปลว่าสถานที่ใช่ไหมคะ แล้วฉะนั้นก็เป็นคำบุพบทที่ใช้กับสถานที่นั่นเองนะคะ โอเค นอกจากใช้กับสถานที่ก็มีทิศทาง มีตำแหน่งที่ตั้งนะคะ แล้วเรามาดูกันหน่อย Kru Lee พูดมาตั้งยาวเลยนะ เอ๊ะพูดอยู่นั่นแหละ preposition หน้าตาของ preposition ที่เรียนวันนี้ก็คือคำว่าอะไรบ้าง อ่ะ มาดูกันค่ะ ก็มี 3 ตัวเองนะคะ ตัวที่ 1 ค่ะคำว่า in in คำว่า in ค่ะin in เด็กๆรู้จักแน่นอน in นะคะ โดยปกติแล้วเราแปลว่าอะไรคะ แปลว่าใน ข้างใน ใช่ไหมคะ แล้วตัวต่อไปล่ะคะ ตัวต่อไปก็คือคำว่า On on ปกตินักเรียนแปลว่าอะไรคะ แปลว่าบนใช่ไหมคะ ว่ามีอะไรอยู่บนไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวต่อไปค่ะตัวสุดท้าย at นะคะ แปลว่าที่ใช่ไหมคะ อยู่ที่โรงเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตอนเนี้ยเราไม่ได้จำกัดว่ามันจะแปลว่าอย่างนั้นนะคะ ตอนเนี้ยเราจะเรียนเรื่อง preposition โดยที่เราจะเริ่มต้นด้วย preposition of time ก่อน ก็คือคำบุพบทที่ใช้ในการบอกเวลานะคะ จริงๆแล้ว preposition เนี่ยมันมีหลายคำมากกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้เด็กๆอยู่เกรด 4 นะคะ ก็เรียนไป 3 คำก่อนว่าแต่มันก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวดูว่ามันแยกออกมาแล้วใช้ยังไงบ้างนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ preposition of time นะคะ เน้น of time ก่อนอย่างเดียวนะคะใช้ในการบอกเวลานะคะ preposition of time ที่ใช้ในการบอกเวลานะคะ โดยการใช้คำว่า in in ใช้บอกเวลาอะไรบ้าง in ใช้บอกเวลาว่าเป็นเดือน months ใช่ไหมคะบอก season season แปลว่า ฤดูนะคะ ต่อไปค่ะ years ใช้บอกปีนะคะว่าอยู่ในปีไหนใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ decades นะคะ อยู่ในศตวรรษที่เท่าไหร่นะคะ century นะคะ แล้วก็ length of time นะคะ อยู่ในระยะเวลาช่วงเวลาแบบไหนนะคะอ่ะดูต่อไปค่ะ ต่อไปคำว่า on on ใช้กับเวลาแบบไหนได้บ้างon ใช้กับ day ค่ะ day แปลว่าวันใช่ไหมคะ วันทั้ง 7 เลยนะคะ ต่อไปค่ะ date นะคะ date ก็คือวันที่นะคะ ก็ 1 เดือนมีกี่วันคะบางเดือนก็มี 30 วัน บางเดือนก็มี 31 วันนะคะ บางเดือนก็มี 27 28 วัน 29 วันใช่ไหมว่า27 วันไม่มี ต่อไปค่ะ the weekend the weekend แปลว่าอะไรคะ วันหยุดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ holidays and with day ไม่ใช่ and นะ holidays with day นะคะ วันหยุดที่ระบุวันไปด้วยนะคะ ต่อไป on ใช้กับ date day month นะคะ เวลาเราเขียนวันที่ใช่ไหมคะ มีทั้ง 3 อย่างเลยแล้วค่ะ preposition of time ของคำว่า at ใช้ยังไง ใช้กับอะไรเอ่ย times of day คืออะไรคะ เวลาของวันนั้นๆนะคะ เช้า ใช่ไหมคะช่วงเวลาแบบไหน meal times นะคะ meal แปลว่าอะไรคะ meal มื้ออาหารนะคะ มีมื้ออะไรบ้างคะมีกี่มื้อมีมื้อแรกค่ะ breakfast มื้อที่2ค่ะ กลางวันนะคะ lunch นะคะ มื้อที่3นะคะ Dinner ใช่ไหมคะ แต่ KruLee ว่าบางคนอาจจะมีมื้อดึกนะคะ เรียกภาษาอังกฤษว่า supper S U P P E R supper แล้วบางคนอาจจะตื่นสายนะคะ คือตื่นสายแล้วก็ไม่ทานอาหารเช้าใช่ไหมคะ ไม่ทาน breakfast ก็จะไปทานช่วงเกือบจะเที่ยงเลย หรืออาจจะเป็นออกจะเป็นบ่ายๆอ่อนๆบ่ายหนึ่งบ่ายสองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเรียกรวมว่าเป็น breakfast รวมกับ lunch ก็เป็น brunch ค่ะ ฝรั่งก็จะมี 5 ช่วงเวลาแบบนี้ หรือว่าใครมีมากกว่า 5 ช่วงเวลาคะ5 มื้อไม่ใช่ 5 ช่วงเวลา 5 มื้อเยอะไปนะคะ ต่อไป holidays แปลว่าวันหยุดนะคะนะคะ วันหยุดก็ใช้กับคำว่า at ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อไป specific นะคะ ใช้กับเวลา อ่ะ เรามาดูแยกกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยคำว่า in เริ่มต้นด้วยคำว่า in in เราจะไม่แปลว่าในแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของอะไรคะ เวลานี่ไงมีนาฬิกามาให้ด้วยนะคะ เรามาดูว่า in นะคะ มาดูว่าตัวอย่างมีอะไรบ้างอย่างแรกค่ะ อันแรก month ใช่ไหมคะ กับเดือนจำไว้นะคะ เวลาเราเขียนเดือนนะคะ preposition ที่ใช้กับเดือนต้องเป็น in เช่น in May in June in November นะคะ ต่อไปค่ะ บอกกับสัปดาห์นะคะ บอกว่าใน 4 สัปดาห์ก็เป็น in 4 weeks in a week นะคะ 1 สัปดาห์ ต่อไป season แปลว่า ฤดูนะคะ ก็เป็น in winter ในฤดูหนาว in rainy season นะคะ ในฤดูฝนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นฤดูฝนอยู่พอดีเลยนะคะ ต่อไปค่ะ years อันนี้ง่ายมากเลยนะคะเลขปีก็เขียนไปเลย 2020 นะคะ ก็เป็น in 2020 นะคะ ต่อไปค่ะ decades นะคะ ในช่วงยุค 90s นะคะ ก็อยู่ในปี 90 90 เขาไม่เรียก 90 เขาเรียกปี 90 ต่อไปค่ะ century นะคะ อยู่ในทศวรรษที่เท่าไหร่นะคะ ก็เป็น in the 21st century นะคะ ต่อไปค่ะ length of time นะคะ อยู่ในช่วงระยะเวลาแบบไหน เช่น in 2 hours ในเวลา 2 ชั่วโมง in an hour 1 ชั่วโมงค่ะ ต่อไปค่ะ parts of the days นะคะ ช่วงของวันนะคะ in the morning นะคะ in the evening นะคะ ถ้าเป็นตอนกลางวันล่ะคะ in the afternoon ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ in ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ก็ใช้ on a on ใช้กับอะไรบ้างนะ มีรูป guideline มาแล้วหน่อยหนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะ on ใช้ยังไงนะคะ days of the week วันในสัปดาห์ใช่ไหมคะ วันในสัปดาห์ก็เป็น on Monday On Wednesday ประมาณนี้นะคะ 7 วันก็ใช้ on หมดเลยนะคะ ต่อไป days of the month นะคะ ก็คือมีวันที่นะคะ ก็เป็น on the 28 ประมาณนี้นะคะ ต่อไป days with month and day ถ้าเวลาเราเขียนมีทั้งเดือนนะคะ แล้วก็มีทั้งวันที่ต้องใช้ on ไม่เหมือนกับมีเดือนอย่างเดียวใช้ in ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็เป็น on December the 25th นะคะวันที่ 25 ต่อไป holidays with day นะคะ ก็คือเป็นวันหยุดที่มันเป็นวันหยุด เป็นเทศกาลอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็น on Christmas Day นะคะ ก็ในวันคริสต์มาส ต่อไป the weekend ในวันหยุดก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เป็น on the weekend ต่อไปค่ะ day part of the day มีสองส่วนใส่วันด้วยใช่ไหมคะ ใส่วันด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนของวันนะคะ ส่วนของวันก็เป็นนะคะ day ก็เป็น Sunday ใช่ไหมคะช่วงเวลาของวันก็เป็น morning ก็เป็น on Sunday morning ในช่วงเช้าวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปค่ะตัวสุดท้าย preposition ตัวสุดท้ายคือคำว่า at ถูกต้องค่ะ มาดูกันค่ะ วิธีการใช้ at นะคะ ว่าใช้แบบไหนบ้าง พร้อมค่ะ ไปดูกันเป็น times of the day นะคะ ก็เป็นช่วงเวลา at night at noon at night ก็คือในตอนกลางคืนใช่ไหมคะ at noon ก็เป็นในตอนกลางวัน at bedtime ตอนนอนนะคะ ในเวลานอนตอนที่เราเข้านอน at midnight นะคะ อันนี้เลยตอนกลางคืนเลยเที่ยงคืนเลย เน้นว่าเป็นเที่ยงคืนเลยนะคะ ต่อไป meal times นะคะ มื้ออาหารนี่ไงเมื่อกี้ที่เราพูดถึงใช่ไหมคะ เป็น at breakfast at lunch at dinner นะคะ ต่อไป holiday เป็น at Christmas time ในช่วงวันคริสต์มาสในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ต่อไป specific นะคะ ก็คือระบุเวลาลงไปเลย อันนี้เราใช้เป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ at 10:30 a.m. เอาละค่ะ Preposition of time ในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ตัวมี in on at ทั้ง 3 ตัวใช้ไม่เหมือนกันนะคะ ก็แตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นหน้าที่เด็กๆแล้วนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดค่ะ exercise นะคะ Put in on or at in each sentence correctly นะคะ เด็กๆก็ดูรูปประโยคดูในรูปภาพนะคะ ต่อไปค่ะมี 2 exercise นะคะ วันนี้ก็ลองอีกรูปแบบหนึ่งดูนะคะ ก็ in on at เหมือนเดิมนะคะ ลองอ่านในประโยคนะคะ ก็พยายามทำด้วยตัวเองนะคะ ถ้าจำไม่ได้เปิดกลับไปดูต้นคลิปใหม่แล้วก็ตั้งใจทำอีกรอบหนึ่ง หรือว่าถ้าทำเสร็จแล้ว แล้วก็ยังไม่มั่นใจก็กลับไปดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาตรวจคำตอบดูว่า A ที่เมื่อกี้คุณครูอธิบายไปนะ in on at ใช้แบบนี้แบบนี้ เอ๊ะเราใช้ใช่หรือเปล่านะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ก็หวังว่าเด็กๆจะตั้งใจเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัด และเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ